รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมารีวิวหวยซองนะครับว่างวดที่แล้วใครเจ๋งจริงใครเข้านะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องพูดก่อนเลยว่า ทางเพจของเรานะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นหวยใต้ดินนะครับหวยออนไลน์แรงสิ้นนะครับ เราก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ โอเคครับมาดูเลยนะครับคราวที่แล้วเนี่ยงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2563 นะครับ รางวัลที่ 1 ก็ออกไปแล้วคือ 286 นะครับเลขท้าย 3 ตัว ส่วนเลขท้าย 2 ตัวก็คือ 53 นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเจ้าไหนเข้านะครับ แต่หลักๆที่ผมเห็นเนี่ย จะมีทั้งหมด 4 เจ้านะครับ แต่ยังไงเนี่ยก่อนอื่นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ คือหลักๆเนี่ยมี 4 เจ้าที่เข้า เจ้าแรกคือคนสัมผัสเลขนะครับ ก็คือเขาฟันธงให้ว่า 53 ก็เข้าจังเลยนะครับ มีเดเพชรก้าครับเด็กชายนำโชคอันนี้นะ อันนี้ผมก็เพิ่งไปเห็นแวบๆมาก็เข้านะงวดนี้เขาให้มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าออกอะไรนะครับ แล้วก็มีแอดเลียมครับแล้วก็มีแอดของลินซังโอซาก้านะครับเป็นสูตรหวยไทยนะครับที่เข้ามางวดที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเรามาดูทีละตัวเลยว่าตัวไหนเข้านะครับ ล่าสุดเลยเนี่ยตัวสัมผัสตัวเลขที่ให้มาแค่2ตัวเนี่ยอันนี้ งวดที่ผ่านมานะครับเขาให้53นะครับแต่งวดนี้เขาให้51ไอ้ลองดูว่า51จะมาไหมนะครับไม่รู้ว่าจะบนหรือล่างนะแต่ว่าครั้งที่ผ่านมา53มันคือล่างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะต่อมานะครับ อันนี้เดเพชรก้าเด็กชายนำโชคอันนี้เหมือนเห็นเขาไลฟ์อยู่ทาง Facebook หรือไลฟ์ทางไหนไม่แน่ใจนะเหมือนจะเห็นไลฟ์ทาง Facebook อยู่นะครับเห็นคราวที่แล้วเนี่ยเขาให้มาวันที่16กรกฎาคม63เนี่ยเขาให้มานะครับก็เข้านะครับไอตัว86เนาะ และครั้งนี้เขาก็ให้มาครับเป็น24ครับ74 85 39 14 98 82 36นะครับเราก็ให้เบิ้ลมา44กับ22นะครับสำหรับเดเพชรก้าวันที่1สิงหา63นะครับ ก็ลองเอาไปดูนะครับว่าชอบเลขตัวไหนรู้สึกตัวไหนถูกโฉลกเราก็ลองดูนะครับเลขเยอะไปหมดบางทีนะครับ ต่อมาครับอันนี้เป็นแอดเลียมนะครับคราวที่แล้วเข้ามาอันนี้เขาให้จับคู่เองเนาะแล้วแต่โชคนะครับใครแล้วก็จังๆนะครับตรงนี้53เนาะ แต่งวดนี้เขาให้แล้วครับเขาให้3 1 4 6 0 7แล้วก็8ครับ ก็อันนี้แล้วแต่ดวงคนเลยนะครับก็ไปจับคู่กลับไปกลับมาดูได้นะครับอาจจะเข้าหรือไม่เข้ายังไงก็ตามนะครับแต่ถ้าใครสนใจแอดเลียมก็ตามนี้เลยครับแอดเลียม นะครับ ตัวต่อมาครับ อันนี้เป็นของลินซังโอซาก้า ลินซังโอซาก้าเนี่ยครั้งที่เราให้มาครับ ตัวที่เข้าเลยคือ 826 นะครับ เป็นตัวโต๊ดนะครับ กลับไปกลับมานะครับ แล้วก็โอเคก็ถือว่าเจ๋งนะ3ตัวบนนะครับ งวดนี้ให้อะไรครับ มี 168 ครับ มี 768 แล้วก็มี 478 นะครับ ส่วน 2 ตัวเนี่ยเขาให้มาเป็น 68 78 19 16 18 20 นะครับใครไม่ทันก็พอสวิดีโอไว้ก่อนได้นะ โอเคนะครับ หลักๆวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ ก็เอาหวยมาฝากเห็นหวยใกล้จะออกแล้วนะครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ขอบคุณมากครับ